สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะฮะชุดแปลงหน้านะครับสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่นะครับผมตัวนี้แปลงจากตัว Fortuner TRD สอง นะฮะ สองพันสิบเก้า นะครับผมสีขาวมุกนะครับผม ตัวนี้เป็นสีแท้จากโรงงานนะฮะเป็นสีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะฮะ ตัวเม็ดสีจะเป็น ออกเหลืองโทนเหลืองนะครับผม ตัวนี้ขาวตัดดำนะฮะตัวขาวมุกจะตัดดำเงานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วไฟหน้านะฮะเบ้าไฟตัดหมอกนะครับผมตัวลิ้นด้านล่างนะฮะส่วนอกด้านล่างนะผมจะเป็นสีบลอนด์นะครับผม standard ของตัว Legender นะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะฮะแบบ Dual Projector Lens นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบใหม่นะครับผมสวยงามมากนะฮะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แบบใหม่นะครับผมแล้วก็ตัว ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light จะอยู่ด้านล่างนะฮะสไตล์ อ่าสมัยนิยมนะครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้นะฮะโลโก้เรดาร์ตัวนี้เราให้ด้วยนะครับผม เป็น part อะไหล่แท้นะฮะ แล้วก็มีอ่าบังหม้อน้ำช่องลมตรงนี้มีให้นะผม นี่ฮะดูรอบคันกันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เป็นงานแปลงนะครับเหมือนหล่อเหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียวนะฮะ ตัวครอบกระจกแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ sequential light ตรงกระจกนะครับผม บันได part อะไหล่แท้ดำ ด้านของตัว Legender นะครับผม ด้านหลังก็มาพร้อมกับกันชนท้ายนะฮะแล้วก็ลิ้นด้านล่างนะครับผมสีดำเงานะฮะ ไฟท้ายใหม่นะครับผม ดีไซน์ล้ำสมัยนะครับผม ออกคล้ายๆสไตล์ไฟของ บี เอ็ม สไตล์นะครับ ตัวนี้เป็น Legender สไตล์นะฮะไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะแล้วก็ไฟหรี่ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับผม มีขอบไฟสีดำนะฮะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถอย่างดุดุดันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตัวด้านหลังเองก็จะมาพร้อมกับตัวเบ้าตัดหมอกนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นพลาสติกนะครับผมสีดำเงานะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ Sigma โฟร์ นะฮะแล้วก็จะมี Legender นะฮะโลโก้แล้วก็ สองจุดแปด แบบใหม่นะครับผม รอๆกันนะฮะท่านใดที่ขับ Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อยู่นะฮะสนใจที่จะแปลงเป็นโฉมปัจจุบันนะครับผมจะเป็น Fortuner เอ็ม ซี นะฮะหรือเป็น Fortuner Legender แบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะ อ่าเข้ามาติดตั้งได้เลยนะฮะอีกคันหนึ่งนะครับส่งงานไปด้วยกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับผม เป็นคันหนึ่งที่แปลงออกไปแล้วนะครับผม สีขาวมุกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็สีขาวมุกนะฮะที่รีวิวอยู่นะครับผมวันนี้แปลงสองคันรวดเลยทีเดียวนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แอล เค ไว้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ